ใช่ มันดับ มันบ่ขึ้นเป็นอันนั้นติ มันสิขึ้นเป็น 180 อะนะ อยู่ แต่มันมา
ระวัง ระวังสายไฟ
มีน้ำเย็นเนาะ แต่ว่ากระติกเข้ามาแล้วขึ้น
ไปแล้วเว้ย
ใช่ ตัวนี้เอาไว้ใส่นี่ เอาไว้ใส่นี่
เอา ขาเดี๋ยวขึ้นมาเที่ยวกัน บ่
พี่ถ่ายได้ไหม พี่ถ่ายสิ
ที่กล้องใหญ่เราไปตั้งข้าง ใช่กล้องใหญ่เจาะของเรา กล้องใหญ่เจาะหน้า หน้า ไปตั้งฝั่งนู้นก็ได้
ต้องเสียบเปิดแอร์ที่ร้านประวัติ
ว่าหันซ้ายได้ห้องเลยตัวถึงไฟบาท
แม่นเสียบเปิดแอร์ผ่านสเตย์ได้ปะ ลองเสียบผ่านสเตย์มั้ยสเตย์ระหว่างหูนึงมานี่ เออลอง ไอ้สิเบิ่งว่าอันมันสิโหลดปานใด
เอาไปถ่ายอีกคนหนึ่ง
วัดวะ
พวกมันจะตัดเริ่มไม่หมด
นะ คนบางหลายไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวเนี่ยเริ่มเริ่มที่ว่า เดี๋ยว
ถ้าได้เปิดต้องเปิด ได้ ได้นั่นห้อง นิดเลยแม่เออมันรู้หรอกไกลๆนึง
อะระ หะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม อะระ หะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระ หะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สิปาศิลานครไว้ให้มันเศร้าดอกเก้าหมอง
กองรถแบกซอย
เชิญทั้งลูกสะใภ้ลา
เต็มกล้องเลย
นางแก้วมิ่งมา
เอาท่าหอมแก้มหน่อยท่าหอมแก้มมาเสือ มา
เชิญพระนี้ขึ้นมาหาบุษรีแม่แก้วกับทั้งองค์พันแถวพญาพ่อปิตา
โอ้ยก็เลยบ่ได้ซ้ำ
เชิญพระนี้ขึ้นไม่เลี้ยงทาลากาลูกน้อยอ่อนเชิญตอนเช้าให้เมื่อตุ่มดอกไผ่พ้น
ไปอีกไปแล้ว
เชิญพระนี้ขึ้นมาห้องเวชยนต์ภาษา
จะมาได้เยอะยัง
เชิญมหาราชเจ้าเยาวนิยาสุนาน
นะอาเสือหล่อมากเลย
สร้างสิปาศิลานครไว้ ให้มันเป่าสุนมอง สร้างศิลาเผาเสือทางบ้านให้มุนมอง
ไม่ไหวแล้วหนัก ไปลงโต้งน่ะ
เชิ ญพระนี้ขึ้นเมื่อของสร้างเสวยปางดังเก่า
ไปนั่งตอบคำถามหา
เป็นทรงแทนนางเก่าเป็นทั้งดอกเพียสอง
ไปไหม ไปตอนนี้
เสียแซวหลวงนั่นละนะ
โอเค จะกิ๊กตัดออก ได้มาเนี่ยได้วะ
คล้องคล้องคล้อง
ไป ล็อกมุมไงก็ล็อกมุมไว้ก่อนก็ได้
โอ้โอ้ โอ้ โอ้ยน้อง
เพิ่งหมดเจ้าแล้วปีนานี่ละ
บางอ่อนนั่งซี่มาซี่ซาลี่และกันหา จะได้ขี่สร้าง เข้าสู่ นครศรีที่ เชิญพระเจ้าค่ะ โอ้ปีนี้ ฝนคือสิรู้ลังทางเทดีเนาะ มีองค์พญาพงเทพเวสสันดร นั่งบัสซี่ กันหาและซาลี่กันมาพร้อมมาเส้น บรรยากาศ ที่สร้าง ขึ้นสู่ เวียงวังนครศรีที่พลบัน
อย่างก็
ป้าหอย แม่ป้ามาถวายซองข่อย
ป้าหนูน้ำหนูนี่หิวบ่
เพิ่นเตรียมไว้แล้วล่ะบ่ได้เสียเองดอกสิมา
เตรียมไปแล้วเตรียมไปแล้ว
ใช่เรานี้จ้ะ แม่ป้า มาทำบุญร่วมกัน เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
ก่อนตัวเดียวก็พอมั้ง ก่อนตัวเดียวก็พอมากไปเลย
ไอเสือ อ้าว โดนแบดเหลือเหรอ กินก็ได้หน่อยนึง ทำก็ได้ขนาด
ไอ้นนท์ไอ้นนท์ไอ้นนท์
พามนี่บ่ธรรมดาเด้ถามพอพามบ่อยเบิ่งนี่ เพิ่นใส่ปัญญาอันแหลมคมสลาดเพิ่นนี่พอพาม ตัวฮอด เจตบุตรก็ได้ดิ ให้กราบบั้งปลาแดกเราก็กราบได้ดิพอพามเราเก่งคือหยังนี่ หมาสิกัดเราก็ให้ เอาใส่ ให้พาม
เอ้า พี่ช้างเหยียบสายเราอยู่
แบนแน่
แบนเลย
แบนแน่ ไม่ยกขาดอก
เตะตี
แน่นไม่มองมันจะแน่นแน่
รับพรเด้อรับพรรับพรพักกันเด้อ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาค รัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส
ให้เราบ้านเนาะ เอาขึ้นไปเด้อบ้าน เอาไปลูกให้เอาขึ้นไปเด้อ เดี๋ยวไปไปเลย การเชิญพระเวสเข้าเมืองเข้าเมือง พี่น้องบ้านเฮากัน อุดมสมบูรณ์ ขอสุขหลายๆ เด้อ ร่ำรวย ร่ำรวย แล้วพระเวสก็ได้เมือบ้านเมืองแล้ว หาตอนนี้ก็ได้เมือบ้านเมืองแล้ว ร่ำรวยบ้านเมืองเฮานั่นน่ะ